ลูกนี้วางลึกมาครับชาญณรงค์
Threading
วิ่งมาสุพนัทเหมือนตาหรือเปล่าครับ
goalkeeper
สุพนัทเหมือนตาเปล่า
stays
จังหวะนี้แล้วก็ยิงฉลับแล้วก็โกล
A wonderful finish from Munther.
สุพนัทเหมือนตา โกล
Thing really.
สู้โท
I have so much.
ทีมชาติ ไทยทำได้
I just wondered
โกล
the Malaysia keeper might have come and acted as a
โอ้ ยิงฉลับ ผู้ กองหลังตัวสุดท้ายของ
sweeper there. He thought the angle would save him,
มาเลเซีย ครับแล้ว เหมือนชิปข้ามหัวของผู้รักษาประตูครับลูกนี้โอ้โห
did not.
วางลูกนี้เนียนมากครับวางลึกลูกนี้สวยงามสุพนัทเหมือนตาเพชรการนายกยิงจังหวะนี้ติดบล็อกแล้ว
That is a top quality finish. Hasn't the defender. A little was deflected. I think that's what
โอ้โหเข้าเสาสองครับจังหวะนี้ชาญณรงค์ครับโอ้โหวางลึกมาให้สุพนัทเหมือน
caused the goalkeeper the problem. Looking at that, maybe the keeper wouldn't have come.
ตา โอ้โหจังหวะนี้ครับแล้วก็ยิงติดบล็อกเบอร์5นะครับ
Yeah. The deflection
เบอร์5หรือเปล่า เบอร์5นะครับแล้วก็
Harith Haikal
ลูกนี้เหมือนกระดกบอลชิปข้ามหัวเลยครับลูกนี้โอ้โหเป็นการพื้นที่สุดท้ายที่
took it over Rahali. No question, Munther will claim the goal.
ต้องบอกว่าสุพนัทเหมือนตาที่สุดยอดมากๆครับ ทีมชาติไทยนำไปแล้วนะครับเรียวไทม์ตอนนี้นะครับเราเทียบเคียงเกาหลีใต้นะครับอันดับนะครับ เราเดี๋ยวเราไปลุ้นประตูได้เสียเลยทีเดียว
Doesn't care how they go in.
จังหวะ นี้แต่ประตูได้เสียเราอาจจะเสียเปรียบเกาหลีใต้นิดนึงนะครับเราอาจ
To make the challenge, no fault for the keeper really, just a little unfortunate the way the deflection took it
จะเป็น รอง แชมป์ครับโอ้ สุดยอดครับสุพนัทเหมือน ตานิ่งมากครับ
beyond the reach of the goalkeeper.
บอกแล้วครับถ้าเรายิงนำก่อนนะครับบอกได้
23 minutes
เลยมาเลเซียยุบแน่ถ้ามี11คนเท่ากันในสนามนะครับ
and the Thais in front. In the group with Korea, who
เอาครับมา ให้ธนวัฒน์ตบมาให้ กฤษฎากาแมน
facing the final match.
ให้กับเบนจามินมิเคลสั
Davis,
น
Nicholson.
ครอสมาจังหวะนี้ชาญณรงค์ยิงเข้าไปโกล
69 minutes in.
ซูโท
It almost seemed to happen in slow motion.
ไทยแลนด์ โก
No question for me, the Malaysians are tired.
ลูกนี้ เขา ทำกันอย่างสวยงามครับมิเกลสันครับขับคิวและ
And the Thais have taken full advantage.
พาสไปชาญณรงค์โฉบโอ้โห
I think he's onside. Is precision personified from Nicholson.
ยิงนิ่มๆ สวยงามมากครับมิ เกลสันโอ้
What a cross that is.
คิวและพาสโอ้ ลูกนี้ครับ
And all Sakayo had to do was play a deft finishing touch,
โอ้ กิ้งโอ้โหลูกนี้สวยงามมากๆครับ
which he did with ease.
โอ้โหสกิดนิดเดียวครับหลงทางแล้วผู้รักษาประตู โอ้ฝังมาเลเซีย ฝังมาเลเซียกับไทยแลนด์
It is.
วอล
And this to me now looks a massive ask
11 ผู้รักษาประตูเราสาดขึ้นมาตรงกลางครับจังหวะนี้ทางนั้นเบนจามินแทงไหลมาให้สุพนัทเหมือนตาสุพนัทเหมือนตาแปะเข้าไปโกล
for Malaysia. And it's Munther again.
สุพนัทเหมือนตา
Tournament. He's a man who
สู้โท ไทยแล นด์วอล 11สู้โท
surely now points are secure. The Malaysians just look
กุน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 กุ
Ball through from Davis,
โอ้คิวแทงมาอย่างสวยงามครับเบนจามินแล้วก็แปรเข้าไปแบบโอ้โหนิ่งมากครับ
untouched to control. Wants to slide it past
โอ้
Rahalim in the Malaysian goal.
ยิงไป 3 ประตูในรายการทัวร์นาเมน ต์ใหญ่
That's three in the competition now, two today.
ของเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาครับโอ้
And surely the Thais are out of sight.
โหลูก นี้ครับ โอ้นิ่งมากครับเพชรการนายกครับโอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดมากๆครับวันนี้ครับ
He's only 19. He's the youngest ever scorer
ไส้แตก ต้องบอกว่าเสือเหลือง
in this tournament back in 2020.
โดนถลกหนังเสือ
He got one against Bahrain.
ไส้แตก
He's already made 71
มาเลเซียไส้แตก
team appearances.